เช้าวันเสาร์วันนี้ค่ะ กิ่งขอตื่นเช้ามาทำความดีตามแบบเช้าพุธกันสักหน่อยนะคะ สิ่งที่กิ่งกำลังพูดถึงนั่นก็คือการใส่บาตรตอนเช้านั่นเองค่ะสำหรับการใส่บาตรนะคะ ถือว่าเป็นประเพณีของพุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานนะคะ ซึ่งการใส่บาตรนี้เราก็จะนิยมใส่เป็นข้าวปลาอาหาร รวมไปถึงดอกบัวด้วย เพราะเรามีความเชื่อกันค่ะ ว่าดอกบัวถือเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ผุดผ่อง และคุณงามความดีนั่นเองค่ะทำให้วันนี้กิ่งจะออกไปบันทึกเรื่องราวที่มาที่ไปรวมถึงเรื่องราวของดอกบัวนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่คลองมหาสวัสดิ์จังหวัดนครปฐมค่ะ ตอนนี้กิ่งมาถึงแล้วนะคะ กับจุดที่เราจะลงเรือกันนะคะ เพื่อจะไปท่องเที่ยวตามคลองมหาสวัสดิ์ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนที่กิ่งจะไปเที่ยวนะคะ กิ่งขอทำความรู้จักกับที่นี่หน่อยดีกว่าเนาะเพราะว่าเพื่อนๆก็คงอยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยเขามีที่มาที่ไปยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ต้อยกันค่ะว่า การท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่คลองมหาสวัสดิ์ตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงค่ะ พี่ต้อยค่ะที่นี่นะคะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นการท่องเที่ยวที่เราจะต้องนั่งเรือลงไปเที่ยวตามค่รอบครองอย่างเงี้ยมันจุดริเริ่มของแหล่งท่องเที่ยวที่นี่มันเป็นมายังไงอะคะ
ใช่ใช ก็คือเริ่มก็คือว่ามีคนมาเนี่ยเขาบอกว่าคลองเนี่ยมันสวยมีเรือให้นั่งไหมอยากนั่งเรือเที่ยว ทีนี้ทางผู้ใหญ่เขาก็เลยว่าลองลองเรียกเรือชาวบ้านมา
อืม ค่ะ
ว่าลองลองนั่งไปเขาก็บอกเออดีนะน่าจะจัดท่องเที่ยวพอดีกับทางการเขาบอกว่าให้ทางแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดเริ่มการท่องเที่ยวขึ้นมาเกษตรอำเภอเขาก็เลยมาทดลองที่นี่
อ๋อ ก็คือเริ่มจากเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละ
ก็แป้งเข้ามาเลยอ่า ใช่
แล้วเริ่มโครงการนี้มานานหรือยังคะ
ตั้งแต่ปีสี่สามแล้วเราก็ได้รับโล่มาแล้วสองปี นะคะปีสี่ห้ากับห้าศูนย์
อ๋อ มีรางวัลการันตีด้วยนะคะคือที่นี่เขามีอะไรบ้างคะ
ใช่ เรานั่งเรือไปถ้าจุดแรกตอนเช้าเราจะพาไปนาบัวก่อน
ค่ะ อือหือ
อากาศไม่ร้อนแล้วก็มาจุดที่สองกลุ่มแม่บ้าน Otop
ค่ะ
เราก็จะเรียนรู้ตรงที่ทำข้าวตังกลุ่มที่สามก็คือสวนผลไม้แล้วก็ไปที่กล้วยไม้
อ๋อระยะทางตรงนี้มันมันไกลไหมคะ
ระยะทางไปกลับของเรือห้ากิโล
ที่ลงเรือมีแค่ที่นี่ที่เดียวปะคะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแล้วนะ คือเราออกมานิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะตอนนี้คือเขตปริมณฑล
อืม
อำเภอพุทธมณฑล
อ่าค่ะ
นะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะกิ่งเรียนแถวนี้นะ แต่ว่าไม่รู้เลยว่ามันมีที่ท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้จะได้เป็นครั้งแรกที่จะได้มาเที่ยวนะคะ ที่นี่เนี่ยค่ะ เปิดให้บริการทุกวันไหมคะ แล้วก็เวลาในการให้บริการ
ทุกวันค่ะ เราเปิดทำการทุกวันนะคะและทั้งวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นไม่มีวันหยุด
อืม มาได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบนี้นะ ลองมาดูกันสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีรางวัลการันตีด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ต้อยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยวกิ่งเนี่ยจะลงเรือไปเที่ยวแล้วนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราจะเริ่มจากไปตรงที่ไหนนะคะ
เราจะไปนาบัวกันก่อน
นาบัวก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลองมหาสวัสดิ์ค่ะ เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมและยังเป็นคลองประวัติศาสตร์อีกด้วยค่ะ ที่นี่ขุดขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ ในสมัยนั้นเราขุดขึ้นมาค่ะ เพื่อย่นระยะทางการเดินทางไปนมัสการพระปฐมเจดีย์นั่นเองค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะ คลองแห่งนี้ก็เปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงชุมชนมาเป็นเวลากว่าร้อยปีแล้วค่ะ และสิ่งที่กิ่งสัมผัสได้นะคะ นั่นก็คือวิถีชีวิตที่แสนเรียบง่าย และก็ยังใช้ชีวิตได้กลมกลืนกับธรรมชาติอีกด้วยค่ะ เรามาถึงนาบัวแล้วแต่ว่าที่นี่เขากำลังมีงานบุญกันอยู่ด้วยค่ะ เขากำลังเลี้ยงพระทำบุญกัน สวัสดีค่ะป้าติ๋วเป็นเจ้าของนาบัวข้างหลังตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ใหญ่มาก ตรงนี้นี่ปลูกบัวอะไรคะเขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์อะไร
อันนี้บัวฉัตรมงกตนะคะ
มีลักษณะเป็นยังไงอะคะ
ก็ดอกปุ้มๆค่ะค่ะ
เป็นสี
สีแล้วแต่บางคนก็จะเรียกสีแดงบางคนก็จะเรียกสีชมพูอะไรแบบนี้ค่ะ
ชมพู อืมสายพันธุ์นี้เนี่ยเราจะใช้ไปสำหรับการไหว้พระอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าก็สำหรับไหว้พระได้ ถ้าคนไทยเราจะใช้สีขาวค่ะ บัวฉัตรบุตร
แล้วก่อนที่ตรงนี้จะกลายเป็นนาบัวเนี่ยคุณป้าทำอะไรมาก่อนนะคะ
แต่ก่อนนั้นทำนาข้าวอยู่ค่ะ
ตรงนี้เลย
ค่ะ
ทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นนาบัวคะ
เพราะราคาข้าวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เราว่าเออหันมาทำบัวก็จะดีหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ป้าทำมาเป็นรุ่นที่รุ่นที่สองแล้วใช่ไหมคะ
ก็รุ่นที่สองแล้วค่ะ
คือทำมาจากคุณพ่อก่อน
ค่ะ
ป้าติ๋วปลูกมานานหรือยังคะ
ถ้าสีแดงเนี่ยเราเพิ่งจะปลูกมาได้ประมาณสิบปีเองค่ะ
แล้วกว่าที่เขาจะขึ้นมาโตให้เราเก็บได้ล่ะคะ ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ประมาณเจ็ดวันเราก็เก็บผลผลิตเขาได้แล้วค่ะ โตขึ้นมาจากน้ำเนี่ยค่ะ
อืม
เพราะอากาศร้อนเนี่ยเขาจะโตให้เราไวค่ะ
อ๋อ แล้วเก็บทุกวันไหมคะที่นี่
อ๋อ เราจะเก็บวันเว้นวันนะคะ
ซึ่งจำนวนมันค่อนข้างเยอะมากเนาะตรงนี้เนี่ยเราส่งออกนี่ไปที่ไหนบ้างอะคะ
ก็โดยมากแม่ค้าเขาก็จะเน้นส่งออกสิงคโปร์กับฮ่องกงค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็จะมีประเทศอินเดียเข้ามาติดต่อซื้ออีกเลยค่ะ
ทั้งหมดตรงนี้ที่กิ่งเห็นเนี่ยมันพื้นที่เท่าไหร่อะคะป้า
ก็ยี่สิบไร่ค่ะ
ยี่สิบไร่นะคะแหมก็วันหนึ่งนี่เก็บได้เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ถ้าช่วงนี้เราทุบแถบนี้ออกไป เราเก็บแถบนี้เพิ่งจะได้ขึ้นดอกมาก็ประมาณ สองพัน กว่าดอกค่ะ
อืมสองพันกว่าดอกนะจ๊ะก็เดือนหนึ่งก็ลองคิดกันดูนะ <laughs> ว่าจะมีรายได้เท่าไหร่นะคะ
อ่า
และอย่างนี้เนี่ยกิ่งก็สามารถที่จะลงเรือไปเก็บได้เลยเหมือนกัน
ได้ค่ะอ่าค่ะจะ
โอเค เดี๋ยวเราลงไปเก็บดอกบัวกันดีกว่านะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้นะคะกิ่งก็กำลังจะลงเข้าไปใกล้ๆกับดอกบัวนะคะเราจะลงเรือไปเพื่อที่จะไปเก็บดอกบัวกัน
รู้ไหมว่าบัวมีกลิ่นหอม
จริงเหรอคะ
ค่ะ
ไม่เคยดมเขาเลย
อ่าเดี๋ยวให้ดูดอกเนี่ยหอม ดอกแย้มเนี่ยค่ะข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ดอกแย้ม อันนี้หนูลองดมดูได้เนาะ เออ
เป็นไงกลิ่น
มีกลิ่นนะเด็ดแล้วนะ
เด็ดเลยค่ะ
เด็ดก็หักซ้ายหักขวานะคะ
ค่ะใช่ค่ะบีบให้แน่นเลย
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าเราควรที่จะให้ ลึกลงแบบไปแค่ไหนแค่ไหน
ก็แล้วแต่เราจะเอายาวแค่ไหน
อืม
บีบให้แน่นเลยค่ะแล้วก็หักซ้ายหักขวาแล้วก็ดึง อันนี้น้ำกลิ้งบนใบบัวนะคะ น้ำกลิ้งบนใบบัวเปรียบเสมือนผู้ชายที่พูดไม่จริงเกาะกลิ้งไปมา
นี่
บีบเข้าไว้ให้แน่นๆ
บีบเขาไว้ให้แน่ๆแล้วก็หักซ้ายหักขวา สำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่นี่นะคะที่นาบัวเนี่ยก็สามารถที่จะลงเรือไปได้แล้วก็เข้าไปเก็บดอกบัวแบบกิ่งได้ด้วยนะคะแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะก็ไม่แพงเลยค่ะดอกละสองบาทนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาปลูกขึ้นมาเนี่ยตอนแรกๆเขาก็ให้เก็บกันฟรีๆเนี่ยแหละแต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยบางทีก็เก็บไปฝากคนนู้นบ้างคนนี้บ้างก็คือมันเยอะเนาะเขาก็ทำให้แบบว่าที่เขาปลูกมาเนี่ยกว่ามันจะได้มันก็ยากเย็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยขอเก็บค่าเด็ดดอกบัวนะคะดอกละสองบาทค่ะ
หลังจากที่สนุกกับการเก็บบัวแล้วนะครับ น้องกิ่งของเราจะพาไปไหนทำอะไรกันต่อ ขออุบไว้ก่อนครับ เพราะตอนนี้ถึงเวลาของเชฟเอมมี่แล้วล่ะครับ กับช่วง Studio Kitchen by CP